อะไรเป็นเหตุปัจจัยของการเกิด วัชชาถามพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อสัตว์เมื่อกายนี้แตกทำลาย แล้วสัตว์ยังไม่ได้กายใหม่ อะไรคือเหตุปัจจัยของการได้กายใหม่ อะไรเป็นเชื้อ พระศาสดาบอกว่า ตัณหาเป็นเชื้อของการเกิด ตราบใดที่เรายังมีตัณหาความอยากอยู่ ความอยากจะนำพาจิตเราไปสู่อารมณ์นั้น อารมณ์นั้นเป็นภพเป็นที่เกิด สัตว์จะยังอัตภาพให้เป็นไปตามอารมณ์นั้น ซึ่งภพนั้นจะเป็นกามภพ รูปภพ อรูปภพ เพราะอาศัยกามธาตุ ธาตุอันสาม คือดินน้ำไฟลม หรืออาศัยรูปธาตุ หรืออาศัยอรูปธาตุ ซึ่งเป็นธาตุอันปราณีต ก็ตามเหตุตามปัจจัยของสัตว์นั้นว่าสัตว์นั้นสร้างเหตุไว้แค่ไหนอย่างไร สัตว์ก็จะได้อัตภาพตามนั้น ดังนั้นคำถามที่น่าจะเป็นประโยชน์คือเกิดมาแล้วเนี่ยจะทำอะไรดี ในเมื่อมันเกิดมาแล้ว